ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ วันนี้ นะครับ ตรงกับวันศุกร์ที่ 19 เมษายน 2568 กับอยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับผมก็วันนี้มีหลายเหตุการณ์นะครับผมเหตุการณ์นี้ประเด็นที่บ้านผือนะครับพายุเข้าฝนตกหนักนะครับผม นะฮะอยู่ในเขตเทศบาลตำบลบ้านผือนั่นเองนะฮะเมื่อ 4 5 6 นาทีที่ผ่านมานี้เองนะครับผม นะฮะก็ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็มานำเสนอออกอากาศนะครับ บ้านผือฝนตกแรงมากให้เฝ้าระวังเตรียมยกสิ่งของไว้ที่สูงนะฮะเราเฝ้าระวังครับช่วงนี้ก็ตกหนักจริงๆนะครับผมพายุ โซนร้อนนี่ก็ไม่หยุดไม่ยั้งนะครับ ครับผมสนับสนุนโดยร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรห้องภาพดีเจเจเอแคนตัสลุงเอบ้านผือ ห้างทองแม่พิจิตรสาขา7ตลาดนิยม นะครับให้การสนับสนุนนะครับผมเราไปดูคลิปเหตุการณ์ ในรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผมเราถ่ายทอดสดผ่านเพจ Facebook นะครับอยู่ในขณะนี้นะเพจบ้านผือทีวีนิวนะครับผม เชิญนะครับ มาดูเหตุการณ์เลยนะครับ ฝนตกนะครับผม นี่นะครับโอ้โห เราจะ นี่ฝนตกนะครับผม ที่อำเภอบ้านผือนะครับผม นะจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับในที่ถนนพับผือนะครับหน้าโรงสีสีไทยใหม่นั่นเองนะครับผม นะทำให้น้ำทะลักเข้า น้ำทะลักนะครับ หลังคานะครับฝนตกแรงมากเลยนะครับผม นะ พายุลมก็ไม่เท่าไหร่แต่ฝนตกหนักเลยฮะ ท่วมถนน พับผือเลยนะครับ นะฮะ ไปดูภาพบรรยากาศไปนะครับฝนนะครับผม ตกหนักเลยนะครับ นะครับ โอเคยังไงก็ เฝ้าระวังนะครับเฝ้าระวังนะครับ คืนนี้อาจจะตกหนักนะครับผมฟ้าลม ก็ถ้าเกิดว่าใครมีของนะครับ ของที่อยู่ ต่ำๆนะครับผม ยกของไว้ที่สูงที่สำคัญนะครับผมยกไว้เลยนะครับ นะฮะนี่ครับเหตุการณ์นะครับฝนตกเมื่อ20 นาทีที่ผ่านมานะครับที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่ครับภาพบรรยากาศนะครับ ที่ถนนทับผือนะครับหน้าโรงสีไทยใหม่นั่นเองนะครับฝนตก แรงมากนะครับผม นะฮะ โอเคนะครับผม นะ นี่ครับผม แหมก็ฝนฟ้านะตกมาตกลงมานี้อันตรายมากเลยครับผมอยู่ที่หน้าถนนชนบทบำรุงก็ตกนะครับผม นะถ้าตกหนักกว่านี้นะครับเป็นห่วงนะครับผมท่อระบายน้ำระบายช้ายังไงก็ฝากท่านนายกเทศมนตรีคนใหม่ก็แล้วกัน นะฮะที่จะเลือกตั้งที่จะถึงนี้นะครับมี2พรรค นะครับที่ชิงตำแหน่งกันถ้าเกิดว่าท่านใดท่านหนึ่งเข้ามาเป็นนายกเทศมนตรีก็มาดูแลอย่างที่ปราศัยไว้นะครับผมนโยบายนะครับนะฮะเอาหลักๆเอาน้ำท่วมก่อนก็แล้วกันนะครับผมก็ชาวอำเภอบ้านผือฝากความหวังไว้กับท่านนายก คนใหม่นายกเทศมนตรีคนใหม่นะครับนะฮะยังไงก็ ตั้งใจนะครับตั้งใจทำงานนะครับผมให้เข้าตา ประชาชนที่เขาเลือกมานะครับยังไงก็ อย่าให้ประชาชนผิดหวังนะครับผม โอเคครับหมดเวลาลงนะครับ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือ นะครับ ผมสวัสดิ์เครือพิมาย ข่าวรายวันบ้านผือทีวีนิว HD ยังไงกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมติดตามใน YouTube ก็กด ไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับครับสวัสดีครับ